พี่น้องพรกับยายเนาะพี่น้องเนาะยายฝากช่องนี้ด้วยพี่น้องฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะยายมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดเขาไข่เด้อพี่น้อง สามจูม นี่พี่น้อง สวยๆ พี่น้อง ไปย่างตำเจียวเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่ อันนี้คือถอน นี่ก็แพ็คคู่เด้อพี่น้อง พี่น้อง ลองขึ้นสง่างามหนึ่งอย่างมาเชียร์ตกไว้ นี่ละ พอแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ย หักเลยพี่น้องสวย นี่กระจุ่มนึงพี่น้อง นี่ตะไคร้นะพี่น้อง
หอมไหม
หอม
หอมไหม
หอมพี่น้องหอมกับแจ่วแซ่บๆ สองเลยแล้วพี่น้อง หอมพี่น้องหอมขึ้นน้ำหอมนี่ หอม
นั่นได้เห็นแล้ว
เอานี่ดิ ยายเคลียร์ก็เลยล่มปังงองพี่น้อง ยายเคลียร์บัดเดียวล่มปังงองเลย ขออนุญาตหอมอีกเด้อพี่น้องเด้อ หอม นี่จะพาดไปไหนเลยนี่
เฒ่ามากมายมหาศาล
อันนี้ไว้เฮ็ดเสียซะเนาะพี่น้องเนาะ เขามากมายมหาศาล โอ้ย ทำไมถึงสวยอย่างนี้พี่น้องมึงแน่ นางม่วงเลยขออนุญาตหอมอีกเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเด้อพี่น้องสุดยอด โอ้ย นี่ก็คือตะไคร้เด้อพี่น้องเด้ออุ้ยสองจุ่มพี่น้อง สวย หอมอีกก้อนพี่น้อง ว่าสิบ่หอมแล้วเลยอดบ่ได้ พี่น้องสองจุ่ม
เออบ่ได้กัด ขอให้ในความมดแดงกัดสวงเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
เฮ้ยแม่แม่เลย นั่นนู่นนู่นนู่น
โอ้ย ว้าย กำลังการกำลังการ
เหยียบให้ก่อน
พี่น้อง สวย พี่น้อง ไทย พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง พออีกแล้ว พี่น้อง สวย
นี่เด็กอุ้ยแม่เตะอันนึง มันเน่าแล้ว
พี่น้อง โอ้ เริ่มเลยพี่น้อง งามพี่น้อง พี่น้องเข้าอีกแล้ว ดอกนี้เอาไปได้ดอกพี่น้อง พี่น้อง ดอกนี้เน่าเนาะ แต่เสียดายมากเลย พี่น้อง สวยๆเลย พี่น้อง เนี่ย สวยๆเลยพี่น้อง พี่น้อง
อุ้ยนี่
พี่น้องเบิ่งนะ ดอกนี้ก็จะเอาได้อีดอกพี่น้อง
อู้ เฒ่าบ่เด้อ
เอาแล้ว เอาบ่ได้ เห็ดเตี้ย อีกจุ่มหนึ่ง นี่ก็อีกจุ่มหนึ่งนะพี่น้อง
เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดขม
น่ารักมากเลย ตะมุตะมิ
นี่พี่น้อง สวยๆเลย
แต่ว่าอ้างไปจอยมันก็ต้องนี่ เข้าไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งดู
เพิ่นทางสิว่าบ่เห็นซื่อๆ เบิ่งค่ะ
โอ้ย มันเด็ก
คุณแม่ เทิงๆ พุ้น
แม่นบ่แม่นล่ะแต่ว่า มันดอก
เด็กที่มันดอกนี่
เด็กก็งามนี่นะ ข่อยเอาไว้เมื่อวานแม่นำมื้อนี้นะ ข่อยว่าท่านเอาไหม ไม่เคลียร์มันมาเอาหมดเลย เมื่อได้ตัว ชาติได้ก็ออกตัว ขั้นเสียค่ะ
นี่พี่น้อง
แต่ดอกกระตือเตี้ยติ่มจะถึงลูก ตอนนี้เนาะ ขามัน
เ
มาเด้อ บ่หักดอกไป
ดี๋ยวพี่น้อง แม่ใส่เพียงเขาคือบ่เห็น โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน นี่พี่น้อง สวยๆงามๆเลยนี่ โดนๆได้ก็จังสิมาเก็บเห็ดได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเก็บเห็ดนี่ไกล
มันขี่เนาะ
สวยๆเลยเด้อพี่น้องนี่ สวยๆเลยค่ะ พี่น้องยายเก็บเห็ดได้ เห็ดตะไคร้เห็ดขมเด้อพี่น้อง ยายจะเห็ดตะไคร้ไปแก้ว แล้วกันก็ทำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจังพรก็ใจมายายขอตัวกันเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ